สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้พวกเรามาอยู่กับ ทีมงานหน่วยที่สองของเราเจ้า xcmg เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ครับ อยู่คนเดียวครับอยู่คันเดียว กับงานโคกหนองนาครับ ว้า อลังการงานสร้างครับบอนี่ โคกหนองนาครับ พิกัดที่บ้านกุดโคลน ตำบล ห้วยสำราญอำเภอ กระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม กับโคกหนองนาสามไร่ครับของท่านผู้ใหญ่นิพนธ์ครับผม โอ้เนาะ บ่อนี้ครับอลังการงานสร้างเลยครับ บ่อโคกหนองนาครับมหึมาครับ ความลึกอยู่ที่เจ็ดเมตรครับบ่อนี้ มีอยู่สามตะพักครับอ่าถ้าตะพักตะพักนี่ฮะนี่นี่เป็นดินปั้นหนึ่ง สองแล้วก็ลงไปสามครับ ด้านล่างแล้วก็ไปทิ้งชั้นอีกด้านหนึ่งครับเป็นชั้นดิน อีกทิ้งออกสองเมตรแล้วก็เจาะลงไปอีกครับ โอ้โหฮะ เมตรห้าสิบบวกสามเป็นสี่เมตรห้าสิบ สี่เมตรห้าสิบบวกอีกสองเมตรห้าสิบเป็นเจ็ดเมตรครับ บ่อนี้ถือว่าอลังการงานสร้างครับเป็นบ่อเจ็ดเมตรครับ บ่อขนาดใหญ่แล้วครับ เนี่ย แทบที่จะไม่มีทิ้งดินที่ทิ้งดินเลยครับผม โคกหนองนาของเราแปลงนี้ครับ บ่อนี้พอเหลียวทำได้อย่างสวยงามครับ เนียนกริบครับนะฮะ สะอาดสะอ้านมากครับ จริงๆแล้วพวกเราขุดโคกหนองนาเนี่ยหนึ่งบ่อหนึ่งวันต่อบ่อครึ่งนี่คือจบครับ แต่วันนี้ครับ มาเจอของจริงฮะ เจอบ่ออลังการอย่างนี้ครับผมเพราะว่าบ่อใหญ่ครับ เป็นสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งครับเปิดบ่อใหญ่ สัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนี้ คลองไส้ไก่จะไม่มีพื้นที่คลองไส้ไก่ครับเนาะมันจะเป็นพื้นที่ของอ่าบ่อซะเยอะกว่าครับก็เลยได้เจอบ่ออลังการอย่างนี้ฮะ บ่อหนึ่งบ่อสองก็ไม่ต่างกันครับตรงนี้ ยิ่งใหญ่ที่สุดครับใหญ่สุดๆครับผมเนาะ วันนี้พวกเราทำการกับวันที่ ที่สองครับเอ้ยที่สามครับเป็น พวกเราทำวันวันแรกก็ครึ่งวันครับช่วงบ่ายสองไปแล้วครับเนาะ บ่ายสองบ่ายสามไปแล้ว อันนี้ก็มาทำงานเมื่อวานทำงานเต็มวันครับ วันนี้เพิ่งได้เริ่มงานครับเนี่ย โอ้โห เนี่ยต้อง วัดใจกับคนขับเลยครับว่าฝีมือสุดๆครับ ตักเองทอยเองนักเลงพอครับผมเนาะเนี่ยต้องดึงดินเองครับ ดึงดินเองวางตำแหน่งดินเองครับ เป็นเรื่องปกติครับเนาะบ่อเนี้ย บางครั้งก็ได้กำไรเยอะหน่อย ไอ้บ่อไหนขุดง่ายครับ บ่อไหนขุดยากก็กำไรน้อยหน่อยหรือว่าขาดทุนก็มีครับผม งานโคกหนองนาโมเดลเป็นการเหมาครับ เหมาที่ราคาไม่แพง แต่ต้องทำงานตามสเปคครับนี่ฮะ ให้ดูกันครับผมว่าบ่ออลังการขนาดไหนครับ นี่ครับ บ่อใหญ่มากๆครับผม อืม มีตาน้ำซึมมาเล็กน้อยครับ ด้านล่างพวกเราขุดเจาะลงไปก็จะเป็นช่วงของอ่า ตะปักสุดท้ายครับเนี่ย ตัดลงไปสองเมตรครับแล้วดึงอ้อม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 ครับขึ้นไล่ขึ้นมาฝั่งนี้ฮะ ตอนนี้เลยทีมงานเลยดึงดินออกก่อน ดึงดินออกให้ห่างจากบ่อก่อนครับผมเพราะว่าลงไปครั้งที่สองก็จะไม่มีปัญหาครับ ตรงนู้นก็เคลียร์ดินไว้แล้วครับตรงนู้นครับ เคลียร์เพื่อที่จะ อ่า เคลียร์กองดินไว้เพื่อที่จะลงไปด้านล่างครับขุดขึ้นมาก็จะได้จบครับ วันนี้น่าจะจบครับวันนี้บ่อนี้ครับเนาะน่าจะจบครับ ก็มียากมีง่ายเป็นเรื่องปกติครับบ่อนี้ขุดยากก็ว่ากันไป ไปเอากำไรบ่อหน้าแล้วกัน โอ้โห เนี่ย โอ้โหครับ ความลึกเนี่ย ผมว่ามันปาไปที่หกเมตรแล้วฮะเนี่ย ห้าเมตรกว่าแล้วครับ ความยากของมันอยู่ตรงนี้ครับเพราะว่าพอเหลียวนี่เนียบมากครับเอาให้กริบเลยครับเนาะ ก็เลยทำงานยากขึ้นครับนี่ฮะ โอ้โหเนี่ยเรามาดู ไม่เป็นไรครับ ถือว่า มืออาชีพแล้วไม่มีปัญหาครับ ทำงานครับมืออาชีพแล้วอย่าไปซีเรียสครับ มียากมั่งง่ายมั่งครับเนาะ บ่อนี้ครับพอเหลียวว่าจบแน่นอนครับบ่อวันนี้ ต้องจบครับพรุ่งนี้ขึ้นบ่อใหม่ครับ ก็ไม่เยอะครับพรุ่งนี้ก็ บ่อนั้นไม่ค่อยใหญ่เท่านี้ครับน่าจะขุดง่ายกว่าครับเพราะว่าความลึกที่หกเมตรครับจะทำงานจะง่ายกว่าครับผมเนาะ มันขึ้นอยู่กับรูปแบบบ่อครับการทำงาน ตรงนี้ก็เคลียร์เรียบร้อยแล้ว เพื่อเคลียร์กองดินขึ้นมาใส่ครับผมนะฮะ นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้แหละครับ รูปร่างของบ่อครับวันนี้เลยมาอัปเดตครับมาติดตามความคืบหน้าของ ทีมงานพวกเรา โอ้ หอบนะครับ นี่ฮะให้ดูตรงนี้ครับบ่อสองครับแต่ยังไม่ขุดครับผมนี่ฮะตรงนี้บ่อสองครับผม บ่อสองก็จะไม่ใหญ่ถ้าบ่อหนึ่งครับผมทีนี้คลองเสกาก็จะออกตรงนี้ฮะ ยาวมานี่ยาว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 นู้นครับแล้วก็อ้อมเข้ามาเนี่ย สุดเข้าตรงนี้ครับผม ว้านี่ฮะ ให้ดูความอลังการของบ่อนี้ครับ ที่ขึ้นมาดึงดินเพราะว่าต้องการที่จะ ลงไปแล้วให้จบครับไม่ต้องขึ้นเดี๋ยวขึ้นมาอีกครับนี่ฮะ ดึงดินไว้ครับแล้วก็ จะลงไปชั้นที่สองและชั้นที่สามครับดินมันเยอะครับผมเนาะ รูปแบบบ่อเจ็ดเมตรจะขุดลำบากครับเพราะต้องขึ้นต้องลงเรื่อยๆครับถ้าเป็นรูปร่างของบ่อ สัดส่วน สามไร่ครับหนึ่งต่อสามหรือว่า หนึ่งต่อสองเนี่ยมันจะ รูปร่างบ่อก็จะผิดไปครับแล้วก็ขุดง่ายกว่านี้อันนี้สัดส่วน สามต่อสองครับ จะเป็น ไม่สี่เหลี่ยมก็ไม่สี่เหลี่ยมเนาะมันจะออกแบบ กลางๆแล้วก็ทำงานลำบากครับนี่ฮะ เจอบ่ออภิมหาอลังการงานสร้างครับบ่อใหญ่มากๆครับมวลดินมหาศาลครับ แต่ไม่มีปัญหาสำหรับพวกเราครับผม แล้วก็พูดไปอย่างนั้นแหละฮะ เล่าให้ถึงบรรยากาศของพวกเราการทำงานโคกหนองนาโมเดล กับหน่วยที่สองของเราครับ กับฝีมือคนขับแล้วกับทักษะ การทำงานของพวกเราครับ ดินเยอะครับผมเนาะไม่รู้จะวางตรงไหนครับ หาที่นาไม่เจอครับนี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ดินครับดินดินฮะดินดินตรงนี้เป็นโคกครับผมเนาะ ตรงนี้ก็ดินเต็มครับผมเนาะไม่รู้จะเอาไว้ตรงไหนต้องดินเข้ามาตรงนี้ก็เป็นดินเล็กน้อยฮะดินดินดินครับมีตรงนี้ฮะออกนิดหนึ่งครับ นี่ครับผมเนาะงานโคกหนองนา ออกมาในรูปในตัวหนังสือในกระดาษนี่ดูดีฮะ แต่พอขุดเข้าจริงๆเนี่ยหาที่วางดินไม่ได้ครับผมเนาะ นี่เราใช้รถคันใหญ่ กับงานโคกหนองนา สามไร่ยังว่าขุดลำบาก แล้วเจอคันร้อยยี่ร้อยสี่จะได้กินไหมครับผมถ้าโคกหนองนาสามไร่แล้วรูปร่างบ่อขนาดนี้เนาะ เอารถสิบล้อหกล้อมาทอยดินไม่คุ้มครับผมเนาะ ยิ่งเราเอาหกล้อมาทอยดินนี่ครับโอ้โหไม่ได้กินครับผมประทานโทษครับไม่เหลือครับผม เนี่ย หลายๆหจกที่ไม่สนใจโคกหนองนาเลยครับไม่อยากจะมองเลย พูดคำว่าโคกหนองนาของหน่วยงานรัฐหรือของประชาชนนี่เดินหนีเลยครับ สายหัวกันทุกคนครับ เรื่องของกระบวนการการเบิกเงินเรื่องของกระบวนการ การทำงาน เรื่องของกระบวนการช่างครับ ไปกันหมดครับเนาะ ไม่มีใครอยากทำครับเอาตรงๆเลยเนาะมันทำงานยากครับเพราะว่าหนึ่งเราต้องทำงานตามสเปคสเปคไม่พอครับบางทีเจอสเปคไม่ไม่เป็นสเปคก็มีครับเนาะนะฮะ เจอหลายๆอย่างครับเราวิจารณ์ได้ครับเนาะเราพูดตรงไปตรงมาครับ ทำงานกับหน่วยงานรัฐก็ถือว่าไม่ใช่ว่าหน่วยงานรัฐไม่ดีเนาะ แต่บางครั้งก็ต้องมองว่า เนี่ย การบริหารจัดการเนาะ มีหลายภาคส่วนเข้ามาร่วมในงานโครงการตัวนี้แล้วมันทำให้งานทำลำบากครับเนาะ นะฮะ งานของอำเภอครับแต่อบตเป็นคนมาออกแบบครับมาวัดที่ฮะมันก็ไม่สม ไม่ balance กันเนาะ ทำงานก็ไม่รู้จะเอาใจใครตรงไหนครับ นี่ฮะขนาดคันใหญ่ฝีมืออย่างนี้ยังทำงานลำบากครับ ถ้าไม่เป็นงานนี่ครับช่วงใหม่ๆสมัยแต่ก่อนครับถ้าขุดขนาดนี้ผมขุดล่อเป็นสิบวันครับแปลงนึงครับขาดทุนยับเยินครับ อันนี้ ทำงานคนเดียวครับเหลียวบุรีรัมย์ ผมว่า ถ้าประมาณการไม่พลาดก็น่าจะห้าวันนั่นแหละครับแปลงนี้ เพราะว่าบ่อนี้น่าจะจบครับวันนี้ น่าจะสู้ให้จบครับดูไปแล้ว อ่ะเพราะว่าเหลือจากการลงข้างล่างคือจบเพราะว่าตรงนี้เราโกยดินออกหมดแล้วด้านข้างครับก็จะโยนดินขึ้นมาทับตรงนี้ครับ อ่าแล้วก็ดินอ่าหน้าดินกบแทนครับก็คือว่าจบครับตรงนี้ แล้วก็พรุ่งนี้น่าจะได้ลงบรรเลงบ่อที่สองครับ บ่อที่สองก็น่าจะจบที่สองวันอ่ะ ผมว่าสองวันจบ แล้วก็วันที่ห้าพวกเราก็น่าจะ อ่ะ วันที่ห้าเนาะถ้าตีกันจริงๆนี่คือห้าวันเต็มๆนะครับบ่อนี้ ไม่น่าจะเร็วกว่านั้น เก็บงานเสร็จก็คือห้าวันเต็มครับถ้าผมมองเนาะเพราะว่าวันนี้พรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็ขึ้นบ่อที่สองเราจะไปปากแปลงของอีกแปลงหนึ่งครับที่ตำบลโคกสูงรอครับ เพราะว่าน้องก็ต้องมีธุระวันที่สิบหกอีกพวกเราโอ้โหเนาะนี่ฮะ พวกเราก็ น้องๆก็ติดธุระภารกิจของเขาครับ วันที่สิบวันนี้ที่สิบสองแล้วครับสิบสามสิบสี่ สิบห้าได้ขุดวันที่สิบห้าครับ น่าจะ น้องติดภารกิจประมาณ สองสาม วันครับ นี่แหละครับปัญหาโคกหนองนาโมเดลครับบางท่านอาจจะไม่ทราบอาจว่าได้งานแล้วสนุกครับบางครั้งครับหจกไม่อยากรับครับ กล้ำกลืนฝืนทนเหมือนกันที่รับครับ รับแบบความแบบบางครั้งครับไม่ใช่ว่าเรากระเสือกกระสนหรือว่าดิ้นรนที่จะรับนะครับเอาพูดตรงๆครับบางทีด้วยหน้าที่และความรับผิดชอบหรือว่าเคยทำงานร่วมกันแล้ว มันหนีจากกันมันทิ้งกันไม่ได้ครับมันก็ต้องสู้ต่อไปครับเอาเรื่องจริงนะครับ คนเรานักธุรกิจหรือว่าพวกเราทำธุรกิจการรถขุด ถ้าทำไม่ได้กำไรหรือว่าทำแล้วเรื่องของ การเบิกจ่ายล่าช้าเป็นปีครับตายครับนี่ฮะ ตายอย่างเขียดครับผมเนาะอวยใครไม่ได้ครับ คนเจ็บคือรถขุดครับคนเจ็บคือรถขุดคนเจ็บผู้ประกอบผู้ประกอบการครับจากที่เรา มีเงินใช้จ่ายมีเงินดูแลรถรถอย่างสบายครับแต่พอมาทำงานหลวง แล้วโดนอย่างเงี้ยตายครับผมเนาะทำให้เราเสียหายไปครับเอาเงินไปลงทุนเป็นเงินไปกองเป็นปีอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวครับผมเนาะอันนี้เรื่องจริงครับ ถ้าพัฒนาชุมชนได้เข้ามาชมก็นี่ฮะท่านท่านก็ไม่ได้ว่าท่านผิดอะไรหรอกแต่ว่าท่านต้องรับความจริงครับว่าเป็นเรื่องที่หจกหลายๆหจกไม่อยากทำครับเนาะ พวกเราทำงานก็เพื่อปากท้องทั้งนั้นเลยฮะ เนี่ยมาพูดเราต้องคุยกันให้เข้าใจครับ เนี่ยผมก็ ถือว่าเป็นอำเภอตัวเองครับที่รับครับไม่ว่ากันนะครับ ไม่ว่าพวกเราอย่างนี้ครับเนาะเราก็อยากทำอยากได้กำไรให้น้องๆครับเหมือนว่าทำงานแล้วน้องๆเบิกตังค์ก็มีตังค์ให้น้องๆเบิกครับ ไม่ใช่ว่าลูกน้องเบิกตังค์ลูกน้องไม่มีให้ก็ เสียกันหมดครับ เนาะ เสียทุกคน เสียเคลงเครดิตกันหมดครับเนี่ย มาเล่าสู่กันฟังครับผมกับ งานโครงการโคกหนองนาโมเดลครับกับหน้างานของเราวันนี้ครับ วันนี้พวกเราก็น่าจะนี่นะฮะ เอาให้จบครับบ่อนี้ฮะยังไงก็ต้องสู้ให้จบครับ ลงไปแล้วต้องปิดบ่อให้ได้ครับ พรุ่งนี้จะได้บรรเลงเรื่องของการ ขุดบ่อที่สองที่สองแล้วก็ ปรับพื้นที่ครับไม่น่าจะยากครับพื้นที่ครับเรื่องของการขุดคลองไก่ก็ไม่ไม่ยาวครับประมาณครึ่งวันก็จบกับคลองไส้ไก่เนาะ เคลียริ่งพื้นที่บวกไปบวกมาก็ ต้องจบภายในห้าวันครับถ้าเกินนะครับขาดทุนยับเยินครับผมขาดทุนแน่นอน มีหลายอย่างครับเนาะ การทำโคกหนองนา โมเดลไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากครับผมว่าไม่ได้ว่ามันเป็นยากสำหรับพวกเรา แต่บางทีขั้นตอนวิธีการปฏิบัติ ขั้นตอนหลังจากที่เราขุดเสร็จเนาะหรือขั้นตอนที่เราปฏิบัติอยู่บางทีมีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้องมาทำให้ทำงานปวดหัวขึ้นครับ แต่ไม่มีปัญหาสำหรับพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ จิ๊บจิ๊บครับผมเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับคลิปนี้ก็ เอาเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ